ปลัดกระทรวงมหาดไทยตรวจเยี่ยมภารกิจกรมโยธาธิการและผังเมือง คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเปิดสัมมนาโอกาสผู้ประกอบการไทยกับการลงทุนในต่างประเทศ สนช.ประกาศผลและมอบรางวัลโครงการรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2555 ต่อไปนี้พบกับสุพจน์สันติวงศ์วัฒนาและทีมข่าว HIT TV
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวของทีมข่าว HIT TV เริ่มต้นกันที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยเดินทางตรวจเยี่ยมกรมโยธาธิการและผังเมือง เพื่อรับทราบภารกิจผลการดำเนินงานรวมทั้งปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานและมอบนโยบายในการปฏิบัติงานครับ
โครงสร้างอื่นอย่างเช่น subway
ณ ห้องประชุม 501 อาคาร 10 ชั้น กรมโยธาธิการและผังเมืองถนนพระรามที่ 6 นายวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเดินทางมาตรวจเยี่ยมกรมโยธาธิการและผังเมืองเพื่อรับทราบภารกิจผลการดำเนินงานรวมทั้งปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานและมอบนโยบายในการปฏิบัติงานโดยอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองพร้อมด้วยผู้บริหารให้การต้อนรับและรับมอบนโยบาย นายมณฑลสุดประเสริฐอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองได้บรรยายสรุปอำนาจหน้าที่โครงสร้างภารกิจและผลการดำเนินงานด้านต่างๆภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์กรแกนนำของประเทศในด้านการผังเมืองการพัฒนาเมืองการอาคารและการบริการด้านช่างให้มีความน่าอยู่ปลอดภัยรักษาสภาพแวดล้อมประหยัดพลังงานและมีอัตลักษณ์ตามประเด็นยุทธศาสตร์ 4 ด้านคือ 1. ยุทธศาสตร์ทางด้านผังเมืองมีนโยบายสำคัญในการเร่งรัดแก้ไขพระราชบัญญัติผังเมืองทั้งในระยะเร่งด่วนและในระยะยาวเพื่อให้เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาทางด้านกายภาพให้เมืองมีผังเมืองที่ดี 2. ยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมด้วยมาตรการผังเมืองเพื่อให้เมืองมีสภาพแวดล้อมที่ดีและน่าอยู่อาทิภูเก็ตอยุธยาโมเดลและการขุดลอกคลองเปรมประชากรเพื่อป้องกันและบรรเทาปัญหาน้ำท่วม นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาด้วยมาตรการโยธา การก่อสร้างถนนตามผังเมืองรวม โดยการจัดรูปที่ดิน อาทิจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดน่าน และจังหวัดสมุทรปราการ 3. ยุทธศาสตร์การอาคาร เป็นการกำกับดูแลเพื่อให้อาคารนั้นมีความปลอดภัย โดยให้บริการตรวจสอบอาคารราชการทุกแห่ง พร้อมจัดตั้งศูนย์ทดสอบวัสดุเพิ่ม 14 แห่ง จากเดิม 62 แห่ง เพื่อให้มีความเป็นมาตรฐานเกี่ยวกับการก่อสร้างได้ครับ 4. ยุทธศาสตร์การบริหารด้านช่าง เป็นการให้บริการงานช่างทุกระดับ ให้บริการออกแบบอาคารราชการ และรัฐวิสาหกิจทั่วประเทศ โดยจัดตั้งหน่วยบริการพิเศษเรียกว่า Service Delivery Unit หรือ SDU ด้านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รองปลัดกระทรวงมหาดไทยให้ข้อคิดเห็นเพิ่มเติมว่า บ้านเมืองสมัยนี้ไม่งดงามเหมือนสมัยก่อน เนื่องจากมีการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนตามสมัยใหม่ จึงอยากให้อนุรักษ์บ้านเมืองในทุกพื้นที่ให้คงเอกลักษณ์ความดั้งเดิมไว้ ส่วนการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้เสนอรายงานผลการดำเนินงานเกี่ยวกับการขุดลอกคูคลอง หรือทำลายผักตบชวา ต่อกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังกล่าวชื่นชมสถาปัตยกรรมศูนย์ราชการของแต่ละจังหวัดอีกด้วย ขณะที่นายวิบูลย์สงวนพงศ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวให้กำลังใจข้าราชการทุกคน ให้ปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการ และขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล เพื่อเป็นประโยชน์ของประชาชนและบ้านเมืองตามนโยบายบำบัดทุกข์บำรุงสุขครับ
อาเซียนอย่างเดียวนะครับหมายถึงว่าในขณะนี้เนี่ย
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนจัดสัมมนาชี้แจงโครงการ Open House โอกาสผู้ประกอบการไทยกับการลงทุนในต่างประเทศครับ การขยายตัวในการลงทุนของธุรกิจไทยในต่างประเทศ มีแนวโน้มการเติบโตอย่างต่อเนื่องในทุกอุตสาหกรรม จึงมีความจำเป็นอย่างมากที่นักลงทุนต้องมีความรู้แบบรอบด้านในการทำธุรกิจ ศูนย์พัฒนาการลงทุนไทยในต่างประเทศ โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ในฐานะหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบในการส่งเสริมคนไทยให้ไปลงทุนในต่างประเทศ เปิดเวทีสัมมนาชี้แจงโครงการ Open House โอกาสผู้ประกอบการไทยกับการลงทุนในต่างประเทศ โดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นสถาบันที่มีศักยภาพและมีบุคลากรที่มีประสบการณ์ทางด้านการศึกษาธุรกิจระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียน อีกทั้งได้เชิญนักวิชาการที่ปรึกษาทางธุรกิจมาให้คำแนะนำในครั้งนี้ ซึ่งภายในงานได้มีการบรรยายจากนักวิชาการในหัวข้อ ความสำคัญของการลงทุนระหว่างประเทศกับการเติบโตของธุรกิจไทยสู่สากล โดยดร.สุวรรณ วลัยเสถียร กรรมการอำนวยการมหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วยในช่วงสุดท้ายจะมีการเสวนาเพื่อแนะนำโครงการส่งเสริมการลงทุนไทยในต่างประเทศ โดยนางสิริพรนุรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักความร่วมมือการลงทุนต่างประเทศ ดร.ศักดาสิริภัทรโสพล ผู้อำนวยการโครงการยกระดับการลงทุนไทยสู่สากล มหาวิทยาลัยขอนแก่น และอาจารย์เสนีแดงวัง ที่ปรึกษางานประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ ทั้งนี้การเสริมสร้างขีดความสามารถให้กับผู้ประกอบการนั้น ถือเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับคนไทย สามารถไปแข่งขันในตลาดโลกได้ อีกทั้งเพื่อเป็นการสร้างความพร้อม และความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการที่จะออกไปลงทุนในต่างประเทศ ดังนั้นการศึกษาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจที่ต่างประเทศโดยตรงเกี่ยวกับวิธีการ เทคนิคและกลยุทธ์ที่เน้นการนำไปใช้ปฏิบัติได้จริง ตลอดจนการจัดให้มีการศึกษาลู่ทางการลงทุนในต่างประเทศจริง จะช่วยให้ผู้ประกอบการนั้นมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวในการขยายธุรกิจในต่างประเทศของนักลงทุนไทย และช่วยลดความเสี่ยงในการขยายธุรกิจในต่างประเทศได้เป็นอย่างดีครับ อย่างไรก็ตามการจัดอบรมในหลักสูตรต่างๆนั้น ต้องการเพื่อให้นักลงทุนไทย ทั้งขนาดกลางและขนาดย่อม ได้รับการฝึกอบรมเพิ่มพูนความรู้ และประสบการณ์ในการทำธุรกิจระหว่างประเทศ อีกทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งทางด้านภาษาและวัฒนธรรม รวมทั้งมุมมองในการเสาะแสวงหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่จะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในเร็วๆนี้ครับ BOI สานต่อโครงการอบรมนักลงทุนไทยไปลงทุนต่างประเทศ ดันรุ่น 3 และ 4 เพื่อสร้างนักลงทุนรุ่นใหม่พร้อมระดมกูรูติวเข้ม 2 เดือนครับ
อุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงานเยอะ
ณ ห้องเลอคองคอร์ดบอลรูม โรงแรมสวิสโซเทล เลอคองคอร์ด กรุงเทพมหานคร ศูนย์พัฒนาการลงทุนไทยในต่างประเทศ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นำโดยนางวาสนามุทุตานนท์ รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน พร้อมด้วยคณะกรรมการเปิดแถลงข่าวโครงการอบรมในหลักสูตร สร้างนักลงทุนไทยไปลงทุนต่างประเทศรุ่นที่ 3 และรุ่นที่ 4 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพให้นักลงทุนที่ต้องการเข้าไปทำธุรกิจในต่างประเทศนั้น ได้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้น รวมถึงการเพิ่มโอกาสให้นักลงทุนมีข้อได้เปรียบและได้ทราบถึงวิธีเริ่มต้นในการทำธุรกิจที่ต่างประเทศ จากผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจในต่างประเทศโดยตรงครับ ซึ่งในปัจจุบันจากสถิติของผู้ประกอบการไทยที่ไปลงทุนในต่างประเทศตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 ถึงพ.ศ. 2555 พบว่าพม่าเป็นประเทศที่ผู้ประกอบการไทยเข้าไปลงทุนเป็นอันดับหนึ่ง รวมมูลค่าการลงทุนถึง 5,970 ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับ 2 คือประเทศสิงคโปร์ รวมมูลค่าการลงทุน 3,708 ล้านเหรียญสหรัฐ และอันดับที่ 3 เป็นประเทศฮ่องกง รวมมูลค่าการลงทุนถึง 2,639 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยอุตสาหกรรมที่เข้าไปลงทุนส่วนใหญ่คืออุตสาหกรรมเหมืองแร่ การขุดเจาะปิโตรเลียม ประมง อาหารทะเล และค้าส่งค้าปลีกครับ ทั้งนี้การจัดโครงการดังกล่าวถือเป็นโครงการที่ต่อยอดหลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน หรือ BOI ได้มีการจัดอบรมเตรียมความพร้อมสำหรับนักลงทุนให้มีความรู้และประสบการณ์ในการทำธุรกิจในต่างประเทศ ซึ่งได้เปิดการอบรมและมอบวุฒิบัตรแก่ผู้ที่ผ่านการอบรมแล้วในรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 ในจำนวน 73 คนจาก 73 บริษัท โดยการอบรมรุ่นที่ 3 และรุ่นที่ 4 นี้ได้ตั้งเป้าหมายที่จะจัดอบรมให้ได้ 60 คน 60 บริษัท ซึ่งจะมีการเดินทางไปดูงานต่างประเทศ คือประเทศเวียดนาม พม่า อินโดนีเซีย ซึ่งเป็นกลุ่มประเทศที่เหมาะในการเข้าไปทำการตลาด รวมถึงกลุ่มประเทศตลาดใหม่อย่างทวีปแอฟริกาใต้ด้วยครับ
โอ้โหมันจะเวอร์อะไรกันปานนั้นนักธุรกิจหรือนักท่องเที่ยว
ต่อกันที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ประกาศผลและมอบรางวัลในโครงการ รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2555 ในวันที่ 5 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันนวัตกรรมแห่งชาติครับ
ไทยนำโชคเท็กซ์ไทยจำกัด
ดร.ปลอดประสบสุรัสวดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลโครงการ รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติประจำปี 2555 ที่ห้องบอลรูมซีโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน หรือสนช.โดยมีวัตถุประสงค์หลัก 2 ประการ คือการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย ในวันนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ 5 ตุลาคมของทุกปี และการประกาศเกียรติคุณและเชิดชูเกียรติให้แก่นวัตกร ซึ่งเป็นผู้คิดค้นสร้างสรรค์ และพัฒนาผลงานนวัตกรรมจนเป็นผลสำเร็จ และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ สำหรับผลการประกวดรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติในปีนี้ รางวัลชนะเลิศด้านสังคม ได้แก่บูริบอน แผ่นปิดแผลนาโนไบโอเซลลูโลสเคลือบคริสตัลเงินนาโนสีฟ้า ของบริษัทนาโนเทคเฮลท์แคร์จำกัด ร่วมกับบริษัทไทยนาโนเซลลูโลสจำกัด รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ อุปกรณ์ผ่าตัดดามกระดูกสันหลังหลายระดับของโรงพยาบาลศิริราช และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ชุดตรวจวินิจฉัยโรคเท้าช้างแบบรวดเร็วของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล รางวัลชนะเลิศด้านเศรษฐกิจได้แก่ เครื่องละลายตะกอนน้ำมันดิบปตท.
จากบริษัทปตท.จำกัดมหาชน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ MBio2 ถุงพลาสติกชีวภาพสลายตัวได้จากบริษัทมัลติแบคจำกัดมหาชน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ ชุดตรวจสอบไวรัสในกล้วยไม้จากบริษัท ซีแพค อินเตอร์จำกัด และรางวัลชมเชยได้แก่ Ambisens Engine ระบบบริหารจัดการเซ็นเซอร์บนคลาวด์ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดการเบิกจ่ายในโครงการรถคันแรกกันครับ
เนื้อที่นี้สำหรับโฆษณาของคุณ ลงโฆษณาภาพนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งมือสอง สินค้าหรืองานด้านบริการต่างๆ เพียงครั้งละ 10 กว่าบาทเท่านั้น ในช่วงข่าวท้องถิ่นประจำวัน ทั้ง 5 ช่วงต่อวัน สนใจติดต่อ 087 735 8207 เรารอคุณอยู่นะครับ พบกับรายการ Leader Talk รายการที่จะนำบุคคลที่น่าสนใจมาพูดคุยในประเด็นที่น่าติดตาม ด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ดำเนินรายการโดยบรรณกรบุตรสิงห์ พบกันหลังข่าวท้องถิ่นประจำวันในวันจันทร์และวันอังคาร อย่าลืมติดตามชมนะครับ
Leader Talk.
เบื่อไหมกับปัญหา
เที่ยงแล้วกินไรดี
วันนี้จะไปไหนอ่ะ
ร้านไหนอร่อย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณชมรายการฮิตพากิน รายการที่จะพาคุณไปตะลอนทัวร์ชิมกินอาหารอร่อย กับพิธีกรอารมณ์ดี ร้านไหนดีร้านไหนเด็ด ไม่ว่าจะอยู่ในซอกซอยไหน เราจะสรรหามาเสิร์ฟถึงบ้านท่าน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง 8 Hit Channel ฮิตทีวีโลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
ฮิตทีวีเคเบิลทีวีของคนกรุงเทพ คมชัดด้วยช่องรายการคุณภาพ 90 ช่อง พร้อมให้บริการด้วยโปรโมชั่นพิเศษ สมัครสมาชิกราย 1 เดือน 360 บาท ราย 3 เดือน 1,000 บาท ราย 6 เดือน 1,900 บาท และสมัครสมาชิกรายปีเพียง 3,800 บาท พร้อมดูฟรีเพิ่มอีก 1 เดือน ทุกโปรโมชั่นติดตั้งฟรี 2 จุดแรก ไม่มีค่าประกันอุปกรณ์ ไม่ต้องทำสัญญาผูกมัดใดๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 530 5455
Another round, please fill up a cup. Don't mess around, we just wanna see you shaking up. Now you home with me.
เนื้อที่นี้สำหรับโฆษณาของคุณ ลงโฆษณาภาพนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งมือสอง สินค้าหรืองานด้านบริการต่างๆ เพียงครั้งละ 10 กว่าบาทเท่านั้น ในช่วงข่าวท้องถิ่นประจำวัน ทั้ง 5 ช่วงต่อวัน สนใจติดต่อ 087 735 8207 เรารอคุณอยู่นะครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวในช่วงที่ 2 ครับ กรมบัญชีกลางตั้งทีมเฉพาะกิจดูแลให้คำแนะนำพร้อมอำนวยความสะดวกด้านต่างๆ หวังดันยอดเบิกจ่ายเข้าเป้า พร้อมยืนยันรัฐบาลมีงบเพียงพอต่อการจ่ายเงินรถยนต์คันแรกแน่นอนครับ ขณะนี้ทางกรมบัญชีกลางได้มีมาตรการในการแก้ไขปัญหาการเบิกจ่ายงบประมาณที่ล่าช้าของหน่วยงานต่างๆ โดยการจัดตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้นมา เพื่อดูแลให้คำปรึกษาและคำแนะนำต่างๆ กับหน่วยงานที่มีการตรวจสอบ พบว่าเป็นหน่วยงานที่เบิกจ่ายงบประมาณได้ล่าช้า ทั้งนี้ทีมงานเฉพาะกิจที่มีการจัดตั้งขึ้นมานั้น จะเข้าไปดูแลหน่วยงานที่เบิกจ่ายได้ล่าช้า ตั้งแต่กระบวนการในการจัดซื้อจัดจ้างและขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้การเบิกจ่ายงบประมาณเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่หน่วยงานราชการในพื้นที่ต่างจังหวัด ทางกรมบัญชีกลางจะมอบหมายให้คลังจังหวัดเป็นผู้ดูแล และให้คำปรึกษารวมถึงอำนวยความสะดวกในเรื่องต่างๆ อย่างไรก็ตามกรมบัญชีกลางตั้งเป้าการเบิกจ่ายงบประมาณในปีงบประมาณ 56 ประมาณ 94% ขณะที่ในปีงบประมาณ 55 สามารถเบิกจ่ายงบประมาณรวมได้ 92% ส่วนงบลงทุนสามารถเบิกจ่ายได้ 66% จากเป้าที่ตั้งเอาไว้ 72% ส่วนการจ่ายเงินในโครงการรถยนต์คันแรกไม่เกิน 100,000 บาท ขอยืนยันว่ากรมบัญชีกลางมีเพียงพอสำหรับการจ่ายเงินโครงการดังกล่าวในรอบที่ 2 อย่างแน่นอนสำหรับการคืนเงินแก่ผู้มีสิทธินั้น ทางกรมบัญชีกลางได้ดำเนินการ 2 แนวทาง คือการออกระเบียบการจ่ายเงิน และใช้วิธีการโอนเงินตรงให้แก่ผู้มีสิทธิ์ โดยโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากแทนการจ่ายเป็นเช็ค ซึ่งเมื่อโอนเรียบร้อยแล้วจะมีการแจ้งผ่านข้อความ SMS ด้านนายวิรุณเตชะพิบูลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า ยอดการยื่นใช้สิทธิ์คืนเงินรถยนต์คันแรกน่าจะอยู่ที่ 300,000 คัน จากเป้าที่ตั้งเอาไว้ 500,000 คัน โดยล่าสุดมีผู้ที่ยื่นขอใช้สิทธิ์เข้ามาแล้วประมาณ 250,000 คัน คิดเป็นจำนวนเงิน 18,000 ล้านบาท ซึ่งมั่นใจว่างบประมาณในการคืนเงินให้กับผู้ที่ยื่นขอน่าจะอยู่ในกรอบตามที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ตั้งเอาไว้ที่ 30,000 ล้านบาทครับ ต่อกันที่เทศกาลกินเจในเยาวราชปีนี้ครับ จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 ตุลาคมนี้ครับ กรุงเทพมหานครร่วมกับสภาวัฒนธรรมเขตสัมพันธวงศ์สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์แถลงข่าวจัดงานเทศกาลกินเจเยาวราช ประจำปี 2555 โดยในปีนี้งานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 23 ตุลาคม รวม 10 วัน 10 คืน ที่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ ถนนเยาวราช และในปีนี้จะเป็นการถือศีลกินเจ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาสำหรับกิจกรรมสำคัญประจำปีนี้จะมีการทำหูฉลามเจ 9 มังกรจักรพรรดิซึ่งเป็นอาหารตำรับจักรพรรดิมีส่วนผสมของอาหารมงคล 9 ชนิด มีขบวนแห่รถบุพชาติ เจ้าแม่กวนอิม พร้อมมีกิจกรรมลุ้นรางวัลมากมาย อาทิจี้ทองคำรูปเจ้าแม่กวนอิมหนัก 1 สลึง 3 เส้น รถจักรยานยนต์ กินฟรีตลอดทั้งปี พร้อมลุ้นโชคจากไข่มังกรทุกวันครับ ส่วนพิธีกรรมทางศาสนานั้นจะมีการอัญเชิญผงกระถางธูปจากศาลเจ้าทั้ง 22 แห่ง 7 โรงเจ ไปไว้ที่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และมีการสวดมนต์ถวายกิวอ๋องอุกโจ เพื่อขอพรจากพระเจ้าทั้ง 9 องค์ทุกคืน นอกจากนี้ยังมีอาหารเจราคาถูก เริ่มต้นที่ราคา 30 บาท ตลอด 2 ข้างทางถนนเยาวราช ขณะที่ทางด้านตำรวจนครบาล 6 จะปิดถนนเยาวราชตั้งแต่ซุ้มเฉลิมพระเกียรติถึงแยกเฉลิมบุรี ในวันที่ 15 ตุลาคม ซึ่งจะมีพิธีเปิดเวลา 14 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ส่วนวันอื่นๆจะเปิดให้สัญจรตามปกติ แต่เพื่อความสะดวกขอให้ประชาชนที่เข้าร่วมงาน ใช้บริการระบบขนส่งมวลชน เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาจราจรติดขัดครับ เดี๋ยวนี้มีการพัฒนาเทคโนโลยีด้านต่างๆ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์อย่างเราๆมากขึ้น ล่าสุดได้มีการคิดค้นแอป Google แปลภาษา ซึ่งเป็นข้อความภายในภาพโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดดิกชันนารีเลยล่ะครับ ส่วนใครที่เป็นสาวกสมาร์ทโฟนไม่ควรพลาด เพราะสหรัฐได้มีการวิจัยสารพิษที่เป็นส่วนประกอบของสมาร์ทโฟนในหลายๆรุ่น บอกก่อนเลยว่ามีสมาร์ทโฟนที่กำลังเป็นที่นิยมหลายรุ่นติดอันดับต้นๆด้วยล่ะครับ เราจะไปติดตามรายละเอียดใน Hit Update กันครับ
แอป Google แปลภาษาหรือ Google Translate App เวอร์ชันใหม่สามารถแปลข้อความที่ปรากฏในภาพได้แล้ว โดยแหล่งข่าวยังระบุอีกด้วยว่า คุณสมบัติการแปลข้อความที่อยู่ในภาพ จะมีให้ได้ใช้ครบทุกภาษาที่ให้บริการอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ แถมยังยอมให้ผู้ใช้เลือกเฉพาะคำหรือข้อความที่อยู่ในภาพ เพื่อให้แปลเป็นภาษาอื่นได้อีกด้วย เมื่ออยู่ในแอป Google Translate เวอร์ชันใหม่ ผู้ใช้สามารถถ่ายรูปที่มีข้อความภาษาต่างๆ ได้ตามที่ต้องการ จากนั้นใช้นิ้ววาดเพื่อไฮไลท์ข้อความที่ต้องการให้แปลจากในภาพ Google จะส่งภาพกลับไปยังเซิร์ฟเวอร์ และส่งวลีที่ได้แปลเรียบร้อยแล้วกลับมาให้ อย่างไรก็ตามค่ะมันยังไม่สามารถตรวจจับได้อัตโนมัติว่า ข้อความที่ Google กำลังพยายามอ่านจากในภาพนั้น เป็นภาษาอะไร ซึ่งผู้ใช้จะต้องกำหนดเอง สำหรับฟังก์ชันใหม่ของ Google Translate นี้ จะคล้ายกับที่พบในแอปบน iOS ซึ่งออกมาตั้งแต่ปี 2010 ชื่อว่า Word Lens ที่สามารถแปลข้อความที่เลือกจากภาพที่ถ่ายด้วยกล้องของ iPhone ได้ Word Lens สามารถแสดงข้อความที่แปลซ้อนทับขึ้นไปขณะจับภาพได้เลย แต่มีข้อจำกัดตรงที่มันแปลเป็นภาษาอังกฤษได้แค่ 3 ภาษาเท่านั้น คือสเปน อิตาลี และฝรั่งเศส ราคาแอปอยู่ที่ 4.99 เหรียญ หรือประมาณ 150 บาท กลับมาที่ Google Translate เวอร์ชันล่าสุดค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store โดยระบบปฏิบัติการที่ใช้รันได้จะต้องเป็น Android 2.3 Gingerbread ขึ้นไปค่ะ นักวิจัยในสหรัฐเผยว่าบรรดาผู้ผลิตสมาร์ทโฟน เริ่มตอบสนองต่อคำเรียกร้องของผู้บริโภคที่มาพร้อมกับแรงกดดันจากหน่วยงานควบคุมต่างๆ ในการที่จะควบคุมการผลิตให้มีการลดการใช้สารพิษในสมาร์ทโฟนน้อยลง เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม ว่าแต่สมาร์ทโฟนที่คุณผู้ชมกำลังใช้อยู่ตอนนี้ มันมีสารพิษอะไรบ้าง และติดอันดับต้นๆหรือเปล่านะ ทั้งนี้ข้อมูลจาก Ecology Center ในมิชิแกนระบุว่าสมาร์ทโฟน 3 รุ่นที่เข้าวินในฐานะที่มีการใช้สารพิษน้อยที่สุด จากการเปรียบเทียบสมาร์ทโฟน 36 รุ่นในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ได้แก่ Motorola Cerus iPhone 4S และ LG Remark ในขณะที่ iPhone 5 ติดอันดับ 5 ส่วน Samsung Galaxy S3 ติดอันดับ 9 ประเด็นที่น่าตกใจค่ะยิ่งกว่านั้นก็คือ iPhone 2G ที่ขายดีที่สุดในปี 2007 เป็นสมาร์ทโฟนที่มีสารพิษในส่วนประกอบมากที่สุด โดยที่สมาร์ทโฟนเป็นอุปกรณ์ที่มีการใช้สารเคมีในส่วนประกอบไม่ใช่น้อย และเต็มไปด้วยสารพิษ แต่หากเปรียบกับในปัจจุบันค่ะผู้ผลิตได้ทำให้มันดีขึ้นมากแล้ว อย่างไรก็ดีทางบริษัทวิจัยได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสารพิษในสมาร์ทโฟนว่า จากตัวอย่างสมาร์ทโฟนที่นำมาใช้ในการศึกษาครั้งนี้ จะมีสารพิษที่เป็นอันตรายน้อยหนึ่งรายการ ไม่ว่าจะเป็นตะกั่ว โบรไมด์ คลอรีน ปรอท และแคดเมียม ซึ่งสารพิษอันตรายจะสามารถสร้างมลภาวะได้ตลอดช่วงชีวิตผลิตภัณฑ์ ผู้ใช้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยกำลังพยายามผลักดันให้บริษัทต่างๆ ออกแบบและผลิตสินค้าที่เป็นมิตรต่อสุขภาพผู้ใช้ให้มากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทาง Ecology Center ได้สำรวจสารพิษที่พบในรถยนต์ ที่นั่งเด็กในรถยนต์ เครื่องประดับ สายยางฉีดน้ำ และแกดเจ็ตที่ใช้ในคืนฮาโลวีนแล้วล่ะค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อเสนอแนะหรือต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 025305455 และสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ทางเว็บไซต์และทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ผมพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หากคุณคิดว่าคุณเจ๋งพอและมั่นใจในความสามารถ ร่วมทดสอบฝีมือกับเราได้ในตำแหน่ง ช่างเทคนิค ผู้สื่อข่าว กราฟิกดีไซน์ เจ้าหน้าที่การตลาด พนักงานขาย ถ้าพร้อมพิสูจน์ตัวเองแล้ว ติดต่อมาที่ 02 530 5455 087 769 7624 หรือทางอีเมลนี้ ฮิตทีวี โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
ฮิตทีวีเคเบิลทีวีของคนกรุงเทพ คมชัดด้วยช่องรายการคุณภาพ 90 ช่อง พร้อมให้บริการด้วยโปรโมชั่นพิเศษ สมัครสมาชิกราย 1 เดือน 360 บาท ราย 3 เดือน 1,000 บาท ราย 6 เดือน 1,900 บาท และสมัครสมาชิกรายปีเพียง 3,800 บาท พร้อมดูฟรีเพิ่มอีก 1 เดือน ทุกโปรโมชั่นติดตั้งฟรี 2 จุดแรก ไม่มีค่าประกันอุปกรณ์ ไม่ต้องทำสัญญาผูกมัดใดๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 530 5455
Another round. Please fill up a cup. Don't mess around. We just wanna see you shaking it. Now you home with me. You're naked now.